ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกนะคะ วันนี้มารับเค้กให้ยายสมควรค่ะ มากับนี่น้าเสริม น้าเสริมแล้วก็เดี๋ยวให้ดู นี่มากับน้าฝนนะคะ เค้กยายสมควร นี่ มารับเค้กแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในก่อน
กวาดหนู
นี่ นี่นะคะเค้ก
ซื้อแนวไปปั่นไปกินกับลูกชายเจ้า
เค้กยายสมควรนะคะ สวยมากค่ะวันนี้ โอนโอนจับอันนี้นะ
จำได้
เจ้าก็นอนพิลึกพิล่ามแท้
นี่นะคะ
เรียกว่า
สวยงามสวยงาม
เรื่องของเอผลสิ
ไปโอ้ย
อย่าบังแขนเจ้านะอย่าบัง
คุณนะคุณนะทิดน้องคอยกระไดโอ้ย
สวัสดีครับ ช่องนาเสริมกกอกมาดูครับ เค้กยายสมควร เป็นตะกินอยู่บ่ เป็นอากลากอยู่บ่ ไหน
สวยงามมาก
โอ้ยงามอีหลีครับ งามงามงามเป็นตะแซ่บพร้อม
สมราคาคนละ
สมราคาอยู่ครับ
ข่อยก็เสด็จ
ห้าพันโห
ข่อยก็เสด็จคนละเห็นราคา
นะ
ราคาเค้กห้าพันปล่อยเสดิร์ดหมดเลย
นะฝนนะฝนว่ายังเกาะมึงเนี่ย
รู้สึกข่อย
เห็นเห็นเห็นราคาเห็นราคาเค้กแต่ใจ นะฝนตกใจราคาเค้ก
ไปครับ แล้วก็เดินทางกลับต่อนะฮะ
ห้อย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 
นี่เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
อืม ไป
มารับเค้กแล้วก็
มารับเค้กนะครับ
ซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์แปะซะ ซื้อปลาไปเรียบเรียบร้อยแล้วแล้วซื้อปลาซื้อกุ้งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเจอกัน
ใช้ทางออกเอา
ตรงไปข้างหน้าเลี้ยวขวา
ตรงไปทางหน้าก็ได้ นี่เดี๋ยวเราก็จะไป
ไปครับ
เจอกันที่ เจอกันที่บ้านกลับบ้านก่อนค่ะนี่
กลับบ้าน กลับบ้านเรารักรออยู่ว่ะ
กลับบ้านเรารักรออยู่อะซา
อ๋อนี่บ่
เดี๋ยวยังไม่ได้โทรบอกให้กูเจ๋งเคลียร์พื้นที่เลย
ซ้ายอะนะ
มีอะไรบ่
อืม
เดี๋ยวต้องบอกให้กูเจ๋งเคลียร์พื้นที่ก่อน โอ้ยแดดแดดเหลื่อมเว้ยแดดเหลื่อมเหลื่อมตา หน้าขอกระเหลื่อม
บอกมันเก็บได้ไวกินไข่ปุกนั้น
อ่า เดี๋ยวถ้ายังไง เดี๋ยวเราไปต่อ เออ เอาให้มันหอบแปดนาทีก่อน
แต่นาทีอะ
เอาก็ได้สอง เดี๋ยว stop ไว้ก่อนแป๊บนึง เราจะเดินทางกลับบ้าน พร้อมเค้กก้อนโต ไปกับยายสมควร
ไปแล้วฮะเราออกจาก
นี่ เราจะออกจาก อะไรนะเนี่ย เขาเอิ้นเขาเอิ้นว่าเพิร์กับฝน โรบินสัน เรามาซื้อเค้กให้ยายที่โรบินสันนะคะ
เอาไปนะครับเราออกจากโรบินสันแล้วฮะ ราคาเค้กโอ้ย คน
งามอยู่งามอยู่ สมราคาอยู่งาม
จำราคาจำราคา
นี่สมราคาอยู่สวยมาก
สมราคาอยู่ครับ
สวยจริง ๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เออเออ
นี่ สวยมากชอบตรงที่เขาทำเป็นดอกไม้ฮะ
สวยเป็นคนเลือก งามเป็นคนเลือก
งามคือคนเลือก โอ้แสดงว่างามคือข่อยนี่ข่อยเป็นผู้เลือก
ค่ะ
ผู้ใดก็เลือก
ข่อยเดียว
คอยเลือกเบ้ย ถ้าถ้าให้น้าต่ายเลือกนะน้าต่ายจะเอาเลือกเอาดอกไม้เต็มหมดเลย
ดอกหลายโพด
<laughs> ดอกไร้โพด นี่นะคะน้าฝนเลือกเลือกให้ยายสมควร
ไป
ในวันเกิด
จวดจวดจวด
ในวันคล้ายวันเกิดยายสมควรนะคะเดี๋ยว
หยางัวข่อยยังบ่ทันสีเลยสวยจวดออกเร็วๆ
เบ้ย <laughs> บริสีดอกหยางัวเจ้ามือนี้ เอาขอขอกไว้พ่อ เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้าน คำแล้วเดี๋ยวให้ดูข้างหน้า
ไปแล้วฮะเดินทางกลับบ้านกำเฮือนมือเฮือนเอาสีหยาให้งัว
สีหยาไอ้งัว
เจ้าฟาดเก่าได้บ่
เจ้าฟาดแปดฟาดเก้า ปาด
คอยฮอตฟ้าสิบเอ็ด
ฮะ น้ำฝนหอดฟาดสิบเอ็ด มันมีหรอบ่
จวดเลยแม่เฮ็ดหยังไฟเลี้ยวหยังเงียบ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  เขาไม่เห็นเลย
คอยว่ากระเตกขี่รถเร็วแล้วเจ้ายังวะ
เนาะ
มันเป็นไร
เจ้าจัง
ไปกลับบ้าน โอ้โอ้โอ้
ทำไมมาสิยูเทิร์นง่ายแท้มันนี่ มีไฟเขียวให้ยูเทิร์น คักแท้
คักแถวซ่า
ว้าวได้เฮ้ยมันเลืองก็ได้นะ
อัน ไปกลับบ้านกัน เมื่อเฮือนเมื่อโอ้ย
สำหรับคลิปนี้ใครชอบความเร็วของน้าเสริมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอา
subscribe ไปมากรูดเด้อ
เร็วจะขับรถนี่นะเจ้านะ อาบน้ำเครื่องชั่วโมงยังบ่แล้ว
อ้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องรอ
เร็วเร็ว
ไอ้ไม่น่าละก็เจ๋งอาบน้ำนานมาก จนไม่ใหญ่ได้เอิญ จนยายสมควรได้เอิญ
โอ้ยจนว่า นี่แม่มามือนั้น ฝนมันเก่งมันเมื่อนอนเทื่อนมันบอกเหรอ ไม่แท้มันอาบน้ำมันอาบยังกระเดือกกระดอนมันนึกว่ามันมานอนเทื่อน
กูเจ๋ง
นั่ง เอาไปนั่งเบิ่งโทรศัพท์อยู่เลย
กูเจ๋งกูเจ๋งอาบน้ำแล้วก็พ่อ น้าเสริมอาบน้ำนี่นานมาก
มันฮ้อนนี่เนาะ
อื ม
ฮ้อนกับอามึงหึง
มันเอาไปบางชั่วโมงยังไม่ได้ยินเสียงอาบ
เออมีแต่เสียงอันโทรศัพท์มันจ้อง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 แต่เมื่อเช้ามันลุกปอนบาทอยู่เลย
บอกโอ้มันลุกบานบานไม่เท้าคน
ลุกปอนบาท อืมพอบอกกันปลุก
ก็เดี๋ยวว่ามันจะลุกมาบานบานของไม่เท้า
นี่ เออ บ้านบ้าน
เขาเห็นยังนี่ ปลูกมาขุดมาตัดมัน
เขาก็เฮ็ดยูเทิร์นแล้วก็เซาเฮ็ดยูเทิร์นแล้วก็เฮ็ดยูเทิร์นใหม่แล้วก็เซาเฮ็ดใหม่
อ๋อ นี่กำลังเดินทางนะคะกำลังเดินทางกำลังเดินทางกลับ เพราะว่าปลาเราก็ซื้อแล้ว
ไม่แม่นมันเป็นปลาบิน
ไม่
พักญี่ปุ่นนั่นแหละพัก
ปลา ปลาเราก็ซื้อแล้วกุ้งก็ซื้อแล้วนะคะ ไปหอดกับไข่กินโดดเลย
กุ้งขายกินรถบ่ได้เด้
เอ้ยไข่กินโดด
เค้กใครอยากเป่าเป่าบ่
ฮะเจ้าไข่กินไข่กุ้งแล้วบ่
นะ
ว้าย
เอากินก่อนเลยผมแม่เฒ่าเป่าเทียนจากเทือกันไหน
แม่เฒ่าบ่แม่เฒ่าบ่เป่าเทียนจักเทื่อ
กินทานแล้ว
บ่แม่นเฮาสิซิมก่อนบ่
ไว้
ซิมก่อนมันย่าน ย่านอัน
ฝนตก
อีหยังเกาะพิษบ่
ใคร ใครแน่ใครแน่ใจแม่ไม่เชื่อฟันปลอมนะ
เออ
เอากันแล้วไว้ไต่เทียนไว้ เค้กเฮาก็เอามากินก่อนแหละ ว่า
คันนี้คันนี้แม่เชื่อฟันปลอมเป่าเทียนมันเป็นอะไร
เฮาเฮาเฮาก็ ไต่เทียนไว้แล้วเฮาก็กินเค้กท้า
โอ้ นี่แม่นบ่เฮาใต้เทียนไว้แล้วเฮาก็อันนั้น
เอา จุ่มจุ่มไปประเทียน
ก็เลย
ใต้เทียนไว้แล้วก็เฮาก็อัน เธอไม่เท่าเป่าเทียนเฮาก็กินอันป่า
นะ
เป่าเลย
เพื่อจะกินเค้กก็ว่า
เอาฝนตกแล้วป่าเอามันมีนะ
มันระทึก
เจ้าเรียนเร็วเนาะ
นำไม่ทันเลย
โอ้ย
เลยนำท่าน
เดี๋ยวแก่ไว้ฝนไม่มาเนี่ย
โอ้ย นะ
เฮ้ยข่อยก็ขี่รถอยู่ข่อยก็บ่เคยเมารถข่อยก็สิเมารถมื้อนี้ล่ะ
โอ้โอ้
ชมละว่าแล้วเป็นฟาดแปดฟาดเก้า
อืม
อ้าว
ไฟแดง
ครับ
พี่เคยเลย
โอ้โห
มันบ่ทัน
มันบ่ทันไฟเขียวเฮาต้องเบรกด้วยเนาะ
ว้าวให้ไหนมันแดง
อืมมันจำเป็นนะมันแดง
โอ้ยเนาะ จะบ่เห็นบ่ปอบมันน่ะ
ไหน
จังหวะเนี้ยเขาจังเบรกเนาะ
ไหนปั๊มมัน
คุณเดี๋ยวป้อมมัน เพิ่นนะ เพิ่นน่ะป้อมมันจะวางหัน
นั่นน่ะ โอ้
ค่ะ สำหรับ ใครชอบคลิปนี้ของน้าต่ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าต่ายกกอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
เฮาจัก